สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่รายการ Miracles Are All Around เนื่องจากวันนี้เป็นวันให้ความรักกับต้นไม้ พี่คาเรนก็เลยจะพาน้อง ๆ ไปดูความอัศจรรย์ของต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีความสำคัญกับประเทศไทยมาก เพราะว่าดอกไม้ของต้นนี้เป็นดอกไม้ประจำชาติเลยอะค่ะ ใช่แล้วพี่คาเรนพูดถึงต้นราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราไปทดสอบความรู้เกี่ยวกับต้นราชพฤกษ์กันดีกว่าค่ะ
ต้นราชพฤกษ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า golden shower tree เมื่อต้นราชพฤกษ์ออกดอก ทั้งต้นก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้สีเหลืองที่ห้อยลงมาเป็นพวงๆ
When it blooms, the whole tree is covered with drooping clusters of tiny yellow flowers.
When it blooms, the whole tree is covered with drooping clusters of tiny yellow flowers. It is very beautiful. สวยมากเลยค่ะ
Each cluster contains about 100 tiny flowers.
Each cluster contains about 100 tiny flowers. แต่ละพวงมีดอกไม้เล็กๆ ประมาณ 100 ดอก ซึ่งดอกเหล่านี้จะค่อยๆ บานเพื่อที่จะอยู่ประดับต้นนานๆ ค่ะ
The seeds inside the seed pod are very poisonous.
The seeds inside the seed pod are very poisonous. เมล็ดที่อยู่ในผลของมันมีพิษค่ะ
Don't eat them.
Don't eat them. อย่ากินมันนะคะ
All the different parts of the tree are used for many medicinal purposes.
All the different parts of the tree are used for many medicinal purposes. ส่วนต่างๆของต้นราชพฤกษ์เป็นประโยชน์ในการบำบัดโรคต่างๆ เช่น แก้ท้องผูก ขับเสมหะ ฆ่าเชื้อโรค และแก้แผลเรื้อรัง แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอเท่านั้นนะคะ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นต้นราชพฤกษ์สวยๆ อยู่ทั่วประเทศไทยมากมาย นั่นก็เป็นเพราะในปีพศ 2530 มีการส่งเสริมให้ปลูกต้นราชพฤกษ์ทั่วประเทศไทยจำนวน 99,999 ต้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบค่ะ สิ่งหนึ่งที่อัศจรรย์ของต้นราชพฤกษ์คือ มันเป็นต้นที่ทนทานมาก สามารถปลูกได้ทั้งในดินร่วนซุย ดินร่วนปนทราย ดินเค็ม และทนต่อความแห้งแล้งด้วย ถ้ามันฝังรากแล้วและยืนต้นได้เกิน 4 ปี มันก็สามารถทนต่อสภาพธรรมชาติได้อย่างดี นั้นแสดงว่าการวางรากฐานให้มั่นคงสำคัญมากต่อความเป็นอยู่ของต้นไม้ค่ะ ทำให้พี่คาเรนนึกถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์เรื่องหนึ่งที่พูดถึงสองคนที่สร้างบ้าน คนหนึ่งขุดดินลงไปลึก และวางรากฐานไว้บนหิน ส่วนอีกคนสร้างบ้านไว้บนดิน ไม่มีรากฐาน วันหนึ่งฝนก็ตก และเมื่อน้ำท่วม กระแสน้ำก็ไหลมาพัดบ้านทั้งสองหลัง บ้านที่สร้างบนดินก็พังทลาย แต่บ้านที่สร้างบนหินไม่สั่นคลอน เพราะสร้างไว้อย่างมั่นคง
วันนี้พี่คาเรนอยากจะถามน้องๆว่าอะไรอะคะที่ทำให้ชีวิตของน้องๆมั่นคง ใช่ชื่อเสียง วงตระกูล วัตถุ รูปร่างลักษณะภายนอก การเป็นที่หนึ่ง หรือว่าการที่เราได้รับคำชมจากคนอื่น ใช่หรือเปล่าคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ความมั่นคงเพียงแค่ชั่วคราว
ให้เราวางรากฐานชีวิตบนสิ่งที่มั่นคงจริงๆกันเถอะ เราจะได้เป็นเหมือนต้นราชพฤกษ์ที่ทนทาน และไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง เราก็ยังสามารถเติบโตได้อย่างสวยงาม และมีดอกไม้ที่บานเต็มต้นเลยค่ะ
และพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Miracles are All Around เพราะความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ